สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็น ตะกรุดพ่อท่านเขียววัดหรงบลเนี่ย อ่าเป็นตะกรุด เนื้อตะกั่วนะครับ ให้ดู มีเชือกพันเนี่ย เป็นตะกรุดเก่ามากเลยครับ อ่าเขาบอกว่าเท่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นตะกรุด อ่าพ่อท่านเขียว ปีหนึ่งสามนะ ศิษย์ทบสร้างถวายผมก็ไม่แน่ใจเงินแต่ว่า เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่า ดีหรือเปล่าอะ <laughs> แต่ก็ชอบครับ ประวัติของพ่อท่านเขียววัดหลงบนก็เป็นเกจิอาจารย์ วัดหลงบนอำเภอปากพนัง จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ พ่อท่านเขียววัดหลงบนก็มีชื่อเสียงโด่งดังมานานนะ <coughs> ท่านก็ปัจจุบันวัดหลงบนก็มี <coughs> พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่ สืบสาน วิชาคมแล้วก็ดูแลวัดหลงบนก็คือพระอาจารย์สมนึกนะ พระอาจารย์สมนึกก็นี่ก็เก่งนะสร้างวัตถุมงคลได้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พ่อท่านเขียววัดหลงบนเนี่ยก็ เขาบอกว่า ตอนท่านมรณภาพแล้วแล้วก็เผานะจีวรไม่ไหม้ครับ สังขารไม่เน่าเปื่อยก็ยังมี สังขารท่านอยู่ที่วัดหลงบนนะฮะ คือเผาไม่ไหม้นะ ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของคน ที่จังหวัดนคร นับถือท่านมากอะ วัตถุมงคลท่านก็หายาก อันนี้มานำเสนอนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ให้ดูว่าแต่ก็เห็นแล้วชอบนะครับ ก็ วัตถุมงคลตะกรุด พ่อท่านเขียววัดหลงบนก็สร้างมาหลายรุ่นนะฮะ ก็ รุ่นเก่าๆนี้ไม่ไม่เคยเห็นนะ แต่เคยเห็นรุ่นนี้ฮะ รุ่นปีสามทวสร้างถวาย ก็ ไม่รู้ประวัติการสร้างเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าวัตถุมงคลตะกรุดของท่านก็ ขึ้นชื่อทางคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยฮะ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอย อ่า ทำให้แคล้วคลาดตลอดนะ ก็ ศึกษาสะสมครับก็ให้ดูว่า ตะกรุดท่านก็ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะฮะ ก็ฉ่ำมากเลยครับ น่าจะเป็น ตะกั่ว เขาเรียกอะไรอ่ะตะกั่ว เรืออวนเรืออะไรเงี้ย นำมาผสมสร้างเป็นตะกรุดขึ้นมา เราเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ